คุณแม่เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ลูกจำได้ว่าถ้าคุณแม่ยังมีแรงทำอาหารเช้าได้ คุณแม่จะใส่บาตรพระทุกเช้าไม่ขาด ในช่วงเข้าพรรษา คุณแม่จะรับเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเช้า ที่วัดเขาน้อยอรัญญประเทศ ซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านคุณแม่ อยู่เป็นประจำ และมักจะรับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินผ้าป่าอยู่เนืองๆจนกระทั่งปี สองห้าสองสาม ลูกได้มาอบรมธรรมทายาทและได้บวชเป็นพระธรรมทายาท รุ่นฝังลูกนิมิตโบสถ์วัดพระธรรมกาย เป็นครั้งแรกที่คุณแม่ได้รู้จักศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม คุณแม่จะได้เข้าวัดมาทำบุญในวันบุญใหญ่ได้เท่านั้น เนื่องจากคุณแม่มีโรคประจำตัวคือหัวเข่าไม่ดี นั่งพับเพียบไม่ได้ ซึ่งสมัยก่อนทางวัดไม่มีเก้าอี้สำหรับผู้สูงอายุ ระยะหลังคุณแม่สุขภาพไม่ค่อยจะดีมาไม่ไหว แต่จะฝากปัจจัยมาร่วมทำบุญอยู่เสมอ ลูกๆของคุณแม่ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายรวมห้าคน แม้บางคนจะอยู่ที่อรัญญประเทศก็ตาม คุณแม่จะไม่ตกบุญมาตลอดเช่นสร้างพระธรรมกายประจำตัวกฐินคุณยาย ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ถวายไทยธรรมสังฆาธิการทั่วประเทศ สามหมื่น วัด กฐินเป็นต้น ลูกจำได้ว่าคุณแม่กับวัดพระธรรมกายครั้งสุดท้าย เมื่อครั้งที่ลูกมาบวชครั้งที่สองรุ่นห้าสิบหกปีพระราชภาวนาวิสุทธิ์เพื่อฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นมาคุณแม่ไม่ได้มาวัดพระธรรมกายอีกเลยเพราะมาไม่ไหว ครั้งสุดท้ายที่คุณแม่ได้ร่วมบุญก่อนละโลกคือกฐินปีสี่ห้า ซึ่งได้นำทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายที่มีอยู่คือเข็มขัดนาคได้ให้ลูกนำไปขายเพื่อเอาปัจจัยมาร่วมบุญกฐินซึ่งลูกได้เป็นประธาน คุณแม่ได้มีความปรารถนาจะถวายปัจจัยสุดท้ายนี้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยมือท่าน แต่คุณแม่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากลุกขึ้นไม่ไหว ทางพระนครหลวงห้าได้ทราบเรื่องก็ช่วยจัดการให้ โดยนิมนต์พระอาจารย์มารับปัจจัยให้ถึงที่บ้านแทน ยังความปลาบปลื้มยินดีแก่คุณแม่เป็นอันมาก หลังจากนั้นมาโรคเบาหวานของคุณแม่ก็ลุกลามหนักขึ้น จนกระทั่งต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่อยู่โรงพยาบาลคุณแม่ไม่รู้สึกตัวเลย ลูกๆพยายามสวดมนต์และบอกคุณแม่นึกถึงบุญที่ได้ทำมาตลอด เนื่องจากลูกได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ลูกๆก็เชื่อว่าใครเรียกกับคุณแม่ได้ยิน คุณแม่สิ้นชีวิตเมื่อเจ็ดพฤษภาคมสี่หกรวมอายุได้แปดสิบสองปี คุณพ่อของลูกเป็นชาวจีนที่อพยพไปอาศัยอยู่ที่กัมพูชาจนหนุ่ม และจึงค่อยย้ายมาอยู่เมืองไทย ได้มาประกอบอาชีพผู้รับเหมาทำไม้หมอนรถไฟและฟืน ส่งให้การรถไฟแห่งประเทศไทย จนกระทั่งการรถไฟยกเลิกการใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง คุณพ่อจึงหันมาประกอบอาชีพเดินรถขนส่งระหว่างจังหวัดอยู่หลายปี จนกระทั่งอายุมากแล้วจึงเลิกกิจการไป คุณพ่อเป็นคนขยันขันแข็งจะมีฐานะดีตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม เป็นที่นับถือของคนทั่วไปในอรัญประเทศ คุณพ่อเป็นเด็กวัดเรียนหนังสือจากพระ จึงได้เรียนรู้และนับถือพระพุทธศาสนา ลูกๆเคยเห็นคุณพ่อนั่งสมาธิในบางครั้ง แต่คุณพ่อมักจะเห็นผีบ่อยๆ แล้วก็นำเรื่องผีที่คุณพ่อเห็นมาเล่าให้ลูกๆฟัง ทำให้ลูกๆซึ่งสมัยนั้นยังเด็กๆอยู่ก็กลัวมาก
ครับ
หลังจากนั้นแล้วคุณพ่อจะเล่าเรื่องพระพุทธศาสนาเช่นเรื่องพุทธธรรมนาย อนาคตของพุทธศาสนาในภายภาคหน้า และข้อธรรมะทางพุทธศาสนาเพื่อปลูกฝังความรักพระพุทธศาสนาให้กับลูกๆทั้งๆที่คุณพ่อเป็นลูกคนจีนแต่กลับชอบทำบุญ คุณพ่อไปทำพิธีไหว้เจ้า ลูกซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน ได้มาบวชเป็นพระธรรมทายาทครั้งแรกเมื่อปีสองห้าสองสาม ทำให้ไม่ได้จัดงานบวชที่บ้านตามประเพณีนิยม แต่คุณพ่อกลับยินดีและส่งเสริมลูก เนื่องจากลูกได้เล่าเรื่องการฝึกตัวของผู้เข้าร่วมอบรมธรรมทายาทให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อบอกว่าพ่อดีใจ หรือถือว่าเป็นบุญวาสนาของพ่อแม่ที่ลูกได้บวช
ครับ
บวชแล้วได้ปฏิบัติสมกับที่ได้บวช ตั้งแต่นั้นมาคุณพ่อและคุณแม่ก็ศรัทธาวัดพระธรรมกายมาตลอด จนวันสุดท้ายของชีวิตท่าน คุณพ่อได้ร่วมบุญใหญ่ของวัดหลายครั้ง ลูกได้นำเงินที่มีคนมาช่วยในงานศพของคุณพ่อนั้น มาสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวถวายคุณยายในนามคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนขยันทำงานทำให้ไม่มีเวลาเข้าวัด แต่ท่านถือคติว่าไม่ค่อยมีโอกาสมาทำบุญก็ ระวังอย่าทำบาป คุณพ่อจะเป็นคนกลัวบาปเสมอ ท่านไม่ดื่มเหล้ามาตลอดแต่สูบบุหรี่จัด ท่านเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงมากทำให้ไม่เคยป่วยหนักเลยจนกระทั่งอายุแปดสิบปี จึงจะเข้าโรงพยาบาลเป็นครั้งแรก เนื่องจากไปทำงานหนักเกินกำลังทำให้ล้มลงและไม่สามารถลุกขึ้นได้ ทางโรงพยาบาลก็ตรวจพบว่าเป็นโรคปอด หลังจากนั้นคุณพ่อก็ป่วยออดๆแอดๆเข้าออกโรงพยาบาลไปเป็นประจำ จนกระทั่งมาป่วยหนักครั้งสุดท้าย และหมดลมเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนปี สี่สองรวมอายุได้เก้าสิบปี
โอ้
โอ้อายุยืนยังเลย คุณแม่ได้หมดลมหายใจในเวลาหกโมงเช้าในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งไม่ได้มีลูกๆอยู่ในเวลานั้นจึงไม่มีโอกาสพูดตามคำสอนของครูไม่ใหญ่ ให้คุณแม่ฟังเลย ลูกอยากทราบว่าคุณแม่ได้ไปอยู่ที่ไหนและมีความสุขหรือไม่ ทำไมคุณพ่อมักจะเห็นผีบ่อยๆในเฉพาะโดยเฉพาะเวลานั่งสมาธิ ปัจจุบันคุณพ่ออยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนและมีความสุขอยู่หรือไม่ คุณพ่อเคยเป็นคนมีฐานะดีในวัยหนุ่ม แต่ทำไมต้องมาตกยากในวัยชราทั้งที่เป็นคนดีมีศีลธรรม บุญต่างๆที่บรรดาลูกๆได้ทำอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณพ่อกับคุณแม่ได้รับบ้างหรือเปล่า และได้รับเต็มที่หรือไม่ คุณพ่อคุณแม่ต้องการให้ลูกทำบุญอะไรให้ท่านอีก ก็เป็นเรื่องสั้นๆไม่ยาวเท่าไหร่ เอามาฟังฝันในฝันหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะมาเล่าสู่กันฟัง คุณแม่ ก่อนตาย ท่านนึกถึงบุญได้ แม้จะดูว่าภายนอก เหมือนกับท่านเนี่ยไม่รับรู้อะไร แต่ภายในเนี่ย ท่านรับรู้ได้ ท่านจึงได้เห็นกรรมนิมิต ที่เป็นภาพในการทำความดี ตลอดชีวิตของท่าน ทำให้ใจท่านผ่องใส ได้เดินทางจากกายมนุษย์ เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทอง ของชั้น
ดาวดึงส์
ดุสิตบุรี
ว้าว
ฝ่ายเสบียง
สาธุ
ซึ่งชาติที่ผ่านๆมาก็ได้ทำบุญกับหมู่คณะมาเรื่อยๆ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ท่านมา ในขบวนของ พระเดชพระคุณหลวงปู่
อ๋อ
แต่ว่าพลัดไปมาไม่ทัน แต่ว่ามาทันรถด่วนขบวนสุดท้าย
ครับ
จึงได้กลับดุสิตบุรี
สาธุ
ถ้าไม่ทันรถด่วนขบวนสุดท้ายก็ อาจจะไปอยู่แถวดาวดึงส์นั่นแหละ ดีไหม
ดีครับ
เพราะฉะนั้นท่านขบวนรถด่วนขบวนสุดท้ายเนี่ย
รู้สึกดี กระบวนสุดท้ายดีครับ
หืม
กระบวนสุดท้ายดีครับ
ดี
<laughs> กระบวนสุดท้ายดีครับ
คุณพ่อ เวลานั่งสมาธิ ในสมัยหนุ่มๆแล้วเห็นผีบ่อยๆเนี่ย เพราะท่านน่ะ จริงๆแล้วท่านเล่าให้ฟังสนุกสนุกเท่านั้นแหละ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นจริงเป็นจังอะไร เพียงต้องการปลูกฝังเรื่องบุญบาปบาปบุญคุณโทษ ที่พ่อได้ยินได้ฟังมาได้ศึกษามา ให้แก่ลูกๆของท่านเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ท่านก็ไม่ได้ ไปเห็นผีๆทั้งสางอะไรแต่ว่า
ครับ
ต้องการให้ มีเรื่องมีราวเล่าสอน
ครับ
ลูกๆสุดที่รักของท่านน่ะทุกๆคน
ครับ
คุณพ่อในอดีต ท่านทำทานไม่สม่ำเสมอ
ครับ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุด มีทำบุญตามอารมณ์ ถ้าพูดถูกใจก็ทำ
ครับ
ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ทำหรือเสียดายช่วงช่วงไหนก็ไม่ทำถ้ารู้สึกฟิตฟิตขึ้นมาก็ทำ
ครับ
ฟิตฟอร์ฟู
ครับ
แล้วทำแล้วเกิดเสียดายในภายหลังก็มี เรื่องก็มีอยู่ว่า ท่านเคยเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีแล้วก็เคยไปทำบุญสร้างวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นท่านมีจิตศรัทธามาก จนกระทั่งถึงก็เอ่ยปาก ยกที่ดินให้เป็นที่กัลปนา
อ๋อ
คือ ยกผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นบนผืนดินผืนนั้นให้
ครับ
เช่นถ้าหากว่ามีผลหมากรากไม้ในสวนในที่ดินผืนนี้ ผลหมากรากไม้ไปขายได้ก็ยกให้วัด
ครับ
ต่อมา ท่านเกิดความเสียดาย เลยไม่ได้ทำตามความตั้งใจที่ดีของท่าน กรรมนี้จึงทำให้ท่าน มีความเจริญในวัยต้น และตกยากในวัยชราจ้า ตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทอง
ดาวดึงส์
ชั้นดาวดึงส์เฟสสาม
สาธุ
เหตุที่ไม่ได้ไปอยู่ดุสิตบุรีเหมือนคุณแม่ก็เพราะ คุณพ่อน่ะมีใจทุ่มเทผูกพันกับหมู่คณะมาแค่นี้ไม่เหมือนคุณแม่
ครับ
ทั้งอดีตและปัจจุบัน
อ๋อ
ท่านมีบุญแค่นี้เนี่ย
ครับ
ก็ไปได้แค่นี้จ้า
อ๋อ
บุญที่ลูกทำไปให้คุณพ่อคุณแม่ท่านทั้งสองก็ได้รับทุกอย่างทำให้สภาพท่านดีกว่าเดิม คุณพ่อคุณแม่ท่านก็ต้องการทุกบุญ ที่ลูกจะทำอุทิศไปให้ท่านแหละจ้า